สำหรับการผสมไก่นะครับสำหรับท่านที่ใหม่เนาะนะฮะบางคนก็ ถ้าใหม่เลยเนี่ยนะฮะ ถ้าไก่ไม่เยอะนะฮะไก่ไม่เยอะก็ ไม่ต้องมีอะไรมากก็ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมีย5ตัวปล่อยใส่กันไว้ในคอกนะครับทำรังไว้ให้มัน5รัง ก็จบแล้วครับนะฮะ นะครับผมถ้ามันเยอะ <coughs> เยอะจนเกินไปจนแบบ มีพ่อไก่อยู่1พ่อเก่งมากเลยอยากผสมพ่อนี้แหละ มีตัวเมียอยู่ทั้งหมด30ตัว เป็นปัญหาแล้วนะฮะ <coughs> นะครับผม ก็ อย่างนี้นะครับผสมแบบนี้นะครับ นะฮะผมทำแล้วนะครับ ถือว่าได้ผลเลยทีเดียว แน่นอนการผสมไก่เนี่ยทุกคนอยากได้ตัวผู้เยอะๆนะฮะถ้าอยากจะผสมได้ตัวผู้เยอะๆต้องผสมช่วงบ่ายหรือว่าประมาณ4 โมงเย็นขึ้นไปนะครับผม ประมาณบ่าย 3 4 โมงเย็นหรือ5 โมงเย็นนะฮะผสมช่วงเย็นช่วงบ่ายช่วงบ่ายแก่ๆนะฮะ จะได้ตัวผู้เยอะตัวเมียกว่าตัวเมียนะครับผม แล้วผสมไก่ยังไงล่ะเสีย30ตัวกับพ่อหนึ่งเนี่ย30ตัวกับพ่อหนึ่ง เอาแบบผสมจริงนะฮะผสมเทียม ผมไม่เคยทำไม่เป็นนะฮะ นะครับผมผสมจริงนะครับ30ตัวแม่หนึ่งนี่ผมว่ามันก็ไม่น่าจะยากนะครับผมผสมได้มากกว่านั้นอีกนะครับผม30ตัวแม่หนึ่ง <coughs> เอ้ย30ตัวกับ1พ่อ ก็คือ ไก่เนี่ยผมลองทดสอบมาแล้วว่า ผสมกี่ครั้งกับไก่ตัวเมียตัวหนึ่งแม่หนึ่ง นะครับผมแล้วก็หยุดผสมแล้วมันก็ไข่ออกมาแล้วก็ฟักมาหมดเลยนะครับผมได้ทดสอบแล้วสั้นสุดระยะเวลาที่ ไข่ติดเชื้อนะครับก็คือ ผสมแม่หนึ่งเนี่ยผสม3ครั้งพอนะครับผม ถ้าเป็นไก่เราเองนะครับผมถ้าเป็นไก่แม่ที่ FC ฝากผสมก็อย่างน้อยๆก็ประมาณ5ครั้งนะครับผม ถ้าเป็นไก่ตัวเองก็ไม่จำเป็นต้องเยอะมากมายแล้วก็เอาแค่อยากได้ตัวผู้อยากได้ไก่ออกมานะครับผมน้ำเชื้อไก่มันน้อยๆมันได้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเขาผสมเทียมกันนี่เขาผสมกันได้แบบโดสหนึ่งหรือว่า น้ำเชื้อหนึ่งเอามาผสมน้ำเกลือนี่เขาฉีดได้ไก่ประมาณ20ตัวนู่นนะครับ ในการผสมของไก่ครั้งหนึ่งเนี่ยเอามาใส่ไก่ได้20ตัวแสดงว่าน้ำเชื้อมันแรงมากเลยนะครับ ผมก็เลยลองห่างๆดู นะครับทดสอบแล้วนะครับว่าเอาไก่ตัวเมียตัวหนึ่งเนี่ยกำลังไข่เลยเนี่ยนะครับผมกำลังไข่เลยเนี่ยไก่สาวเนี่ยนะครับผมไข่ทิ้งไปแล้วอ่ะมันไข่ทิ้งไปแล้วใบหนึ่งเราเห็นมันไข่แล้วเราก็เลยจับมันมาเข้าคอกผสมนะครับ ผมหรือบางคนก็ผสมอยู่ในนี้เลยมันไข่แล้วฟองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ มันจะก่อยไข่ก่อนมันจะก็ มันยังมันอยากไข่นะครับ ก็เอาไปผสมปุ๊บ ช่วงเย็นประมาณ4 โมงเย็นนะครับมันจะได้ตัวผู้เยอะนะฮะ ลองดูครับถ้าไม่เชื่อผมลองดูนะได้ตัวผู้เยอะผมก็เอาไปผสมเสร็จ ก็เอาไว้นั่นแหละตื่นมาอีกวันหนึ่งมันก็ไข่ เสร็จปุ๊บ ผมก็ไม่ได้ผสมอีกนะ ก็คือผสมตอน4 โมงเย็น สมมติว่าวันนี้วันที่19นะฮะผสมวันนี้4 โมงเย็น29ผสม4 โมงเย็น วันที่20ตื่นมา ผมก็ไม่ได้เอาแม่นั้นมาผสมพ่อนี้นะ ปล่อยข้ามไป มันก็ไข่อีกเป็น2 ฟอง นะครับผม เดี๋ยวนะวันที่21วันที่19ผสมวันที่20มันไข่ นะครับ วันที่20มันไข่1 ฟองวันที่21มันไข่เป็น2 ฟอง19ผสม20ไม่ผสม21ไม่ผสม22ถึงจะผสม22ผสม นะครับมาวันที่22มันมาไข่ก่อนผสมอีกฟอง เป็น3 ฟอง นะฮะก็ผสมไป นะครับ ก็เว้นอยู่ประมาณอยากลองเว้นยาวๆดูนะฮะ น่าจะ2 ถึง 3 วันนะครับ ค่อยผสมครั้งหนึ่ง นะครับผม2 วันผสมครั้งหนึ่งก่อนก็ได้แล้วก็3 วันผสมครั้งหนึ่ง ก็ไก่แม่หนึ่งก็ ไข่ได้ประมาณ5 ฟองผสม3 ครั้งไข่ได้ประมาณ5 ฟอง นะประมาณนี้เป็นระยะห่างมาประมาณ ให้มันไข่2 ฟองแล้วผสมครั้งหนึ่ง ไข่2 ฟองแล้วค่อยผสมครั้งหนึ่ง ไข่2 ฟองแล้วก็ผสมครั้งหนึ่งผสมได้3 ครั้งได้ไข่ประมาณ5 ฟอง ถึง6 ฟอง หลังจากนั้นก็ไม่ต้องผสมอีกเลยนะครับผมก็ไม่ผสมอีกเลยผมผสมแม่หนึ่งผมผสมได้3 ครั้งแหละมันไข่อยู่ประมาณ9 ฟอง10 ฟอง บางตัว11 12 ฟอง พอมันฟักนะแม่เก่งๆมันฟักออกหมดเลย12 ตัวเลยครับ ทิ้งฟองเดียว ฟองแรกที่มันไข่ไว้ โดยที่มันไม่ได้ผสม นะครับทิ้งฟองเดียวเลย ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับไก่ตัวเมียด้วยนะครับ มันก็ต้องเรา คือผสมบ่อยๆจะรู้จักนิสัยไก่ตัวเมียที่ฟาร์มว่าไอ้นี่มันต้องผสมเนี่ยมันเว้นได้มันผสม3 ครั้งมันไข่12 ฟองมันฟักหมด นะครับผม มันเป็นอย่างนี้นะครับมันต้องดูตัวเมียด้วย นะมันต้องตัวเมียด้วยเราต้องเอาถี่ๆไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะเสียดายของเผื่อมันไข่แล้วมันออกมาไม่หมดนะครับนี่ออกมาหมดเลยนะครับออกมาหมดเลย ออกมา11 ตัวทิ้ง ไปฟองหนึ่งมันไม่ออกมันไม่มีเชื้อนะครับไข่เน่า นะครับ ตอนไข่ได้6ฟองไปเป็น12ฟองออกมา11ตัว นะฮะออกจริงๆแม่นี้ต้องแม่นี้และแม่อื่นก็ลองทำเหมือนกัน ไข่มาประมาณ9ออกมาประมาณ7ตัว นะครับ แล้วก็ลองแม่แม่แม่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ย ผสม3ครั้งยังถือว่ามันยังน้อยเกินนะครับผมเอาให้มันพอดีพองามพอนอพอนั้นก็ประมาณ4ครั้งต่อแม่หนึ่ง นะครับพ่อไก่ตัวหนึ่ง วันหนึ่งมันก็ผสมได้อยู่ประมาณ10 ถึง 12 ครั้งนะครับผม ผสมตัวเมียก็ได้อยู่ประมาณ นะ ถ้าตัวละครั้งก็ได้12ตัวนั่นแหละครับถ้าตัวละครั้งต่อวันนะครับ เนาะ30ตัวก็ นะเอาวันละ10ตัวหนึ่งพ่อได้10ตัวแล้วก็เว้นระยะชั่วโมงเอานะครับผมเว้นระยะชั่วโมงเอาเพราะว่าเราจะผสมเอาเฉพาะตอนเย็นตัวเมียนะไม่ตัวผู้นะไม่ได้หรอกนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ถ้ามันมีจำนวนแบบนี้เราก็ต้องผสมละ นะเช้ากี่เท่าไหร่ เช้าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเว้นชั่วโมงหนึ่งเว้นชั่วโมงหนึ่งเว้นมาเว้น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 ผสมมาทั้งหมด10แม่นะครับผม10แม่นี้เสร็จปั๊บ รอ วันต่อมาผสมอีก10 11แม่ที่11ถึงแม่ที่20วันที่3ก็มาผสมแม่ที่21ถึงแม่ที่30วันที่4ก็มาผสมแม่ที่1ถึงแม่ที่10อีก นะครับผมแบบนี้นะครับผมวนอยู่แบบนี้ที่พูดนี่คือไก่มันไข่พร้อมกันทุกแม่เลยนะ30แม่เนี่ย แต่บางครั้งมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าไก่30แม่เรามันจะไข่พร้อมกันนะฮะ มันเป็นไปได้ยากมากนะครับผมแสดงว่าเรา ผสมพ่อไก่ได้ถี่ขึ้นนะครับ30แม่เนี่ยมันอาจจะนะ ถ้ามันมาพร้อมกันสาวทั้งหมดเลยมันอาจจะไข่อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง15แม่15แม่ก็ อาจจะนะมันก็จะ สลับกันไปสลับกันมาอย่างนั้นแหละเต็มที่ตัวผู้ได้ผสมแค่15แม่แม่วันผสม15แม่ก็อาจจะผสม3วันละพักตัวผู้ไปด้วยก็ได้วันละประมาณ 5-6 แม่ นะครับวันละ5แม่15แม่3วันนะครับเว้น3วันแล้วก็มาผสมแม่แรกใหม่ ก็ตัวผู้ก็เบาลงเหลือวันละ5แม่นะครับ มันไม่ได้ไข่พร้อมกันนะครับผมถ้าทำไก่เยอะๆอย่างผมเนี่ยโอ้โหไข่กันงงๆมาไปเลยแหละครับผมบางตัวไหนไม่ทันก็ต้องปล่อย มันไข่ทิ้งไปก่อนเลยแล้วก็ให้มันมาไข่ใหม่ค่อยเอานะครับไม่งั้นก็ไม่ทันจริงๆไม่งั้นถ้าโลภมากแล้วก็ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะครับผมก็ต้องให้อย่างน้อยๆก็ต้อง4ครั้งในแม่นึงนะครับ ประมาณนี้นะครับในการผสมไก่เพื่อที่จะให้มันออกลูกมา ได้ทุกตัวแล้วก็ประหยัดน้ำเชื้อแล้วก็ได้คุณภาพนะครับที่สำคัญให้แม่เขาฟักเองไก่ฟักประมาณ 20-25 วันก็ออกเป็นตัวถ้าฟักเกินนั้นก็น่าจะไข่เน่าแล้วนะครับ เกิน25วันหรือ30วันอย่างเงี้ยน่าจะไข่เน่าไปแล้วนะบางทีนะครับผมแล้วก็ ให้แม่มันเลี้ยงลูกมันเองเลยสักเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปลงขึ้นกรงหรือลงท่อเขาว่ากันไปนะครับผมวัคซีนก็ทำ3เดือนทำ3เดือนทำ3เดือนทำนะครับผม อยู่อย่างนี้3เดือนทำอย่างเงี้ยนะฮะ ไก่อายุ3เดือนทำ เกิดขึ้นมาอาทิตย์หนึ่งทำ7วันนะฮะเกิดขึ้นมา7วันทำแล้วก็3เดือนทำทีหนึ่ง6เดือนทำทีหนึ่ง9เดือนก็ทำอีกทีหนึ่ง12เดือนก็ทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับทำวัคซีนทีๆอยู่อย่างนี้ครับผมไก่บางตัวที่ป่วยแล้วตายเลยเหมือนไก่ต่างจังหวัดที่มันตายยกเล้ายกบ้านไปนะมันส่วนมากไม่ค่อยได้ทำวัคซีนกันนะครับผมยังไม่รู้ว่าต้องทำวัคซีนนู่นนี่นั่นเหรอปกติไม่ทำก็โตอยู่นะปกติไม่ทำก็ตีได้อยู่นะครับผมแต่ไก่ผมไก่ฟาร์มที่ผมทำมาไม่ค่อยมีตายเลยนะครับเพราะอาจจะเป็นรั้วรอบขอบชิดด้วยก็ได้เนาะอีกส่วนหนึ่งตามนี้นะครับความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก FC นะครับสวัสดีครับ